ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีทั้งนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายแห่งนโยบายของรัฐบาลทั้งทางด้านของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงแห่งรัฐเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีจะได้อยู่ดีมีสุขภายใต้นโยบาย3ร่วม3สร้างและ3ไม่ มาดูสรุปข่าวในรอบเดือนที่ผ่านมา
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี และพี่น้องประชาชน
เริ่มที่วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2556 นายถาวร พรหมมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการ พี่น้องประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ พร้อมปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนงานราชการ พี่น้องประชาชน องค์กร สมาคมต่างๆ ร่วมลงนามถวายพระพร และทำพิธีถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี และในภาคค่ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ได้ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพร จังหวัดสระบุรี จัดงานเทศมหาชาติ มหาเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม ณ วัดเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เพื่อแสดงความจงรักภักดีและร่วมกันบำเพ็ญถวาย เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ มีนายประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ต่อด้วยนายถาวร พรหมมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นางนันทิยาพรหมมีชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี และประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทย พร้อมหัวหน้าส่วนงานราชการต่างๆ ร่วมจัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิง ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสู่ภูมิภาค 76 จังหวัด เนื่องในโอกาสสัปดาห์วันแม่แห่งชาติ ปี 2556 ณ เรือนจำจังหวัดสระบุรี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล นางสุรางรัตน์โอรานสกุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรี เป็นประธานประกอบพิธีทำบุญ ถวายพระราชกุศลแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางด้านกฎหมายที่เสียชีวิตแล้ว โดยมีนายชโลธร ผาโคตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสมาคม ชมรม สโมสร ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาและสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำข้าราชการพี่น้องประชาชน นักเรียนนักศึกษา อาสาสมัครจากองค์กรต่างๆของจังหวัดสระบุรี ร่วมกันปลูกต้นไม้ ตามโครงการครอบครัวต้นไม้น้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติมหาราชินีของแผ่นดิน รวมทั้งโครงการลีโอเทคปลูกป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดภาวะโลกร้อนบริเวณบ้านหนองบัวแดงหมู่ 2 ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ต่อด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานเปิดโครงการเกษตรคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรม และใช้บริการด้านการเกษตรจำนวนมาก สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 ฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า และมอบผ้าผูกคอพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ให้กับผู้ผ่านการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า โดยการฝึกอบรมก็เพื่อจัดตั้งเครือข่าย ในการป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า การสร้างจิตสำนึกร่วมกับราษฎรในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความรัก ความหวงแหน รวมทั้งมีอุดมการณ์ร่วมกันในการป้องกันรักษาป่า ณ อุทยานแห่งชาติเขาสามรัน ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี โดยมีนายประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายชโลธรผาโคตรร่วมต้อนรับคณะพลังคนสร้างสรรค์โลก
พี่น้องชาวสระบุรีนะฮะที่ ปลอดภัยแน่มี
รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน ที่เข้ามาจากกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดสระบุรี เพื่อสนองพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยปัญหาเรื่องการจัดการน้ำ โดยเชิญชวนประชาชนในฐานะประสบนิกร ภายใต้ร่มพระบารมี มารวมพลังเป็นอาสาสมัครภาคประชาชน เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา จากภูผาสู่มหานที ด้านการจัดการดินน้ำป่า และการพัฒนาคนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดร.รอยนจิตดอน กรรมการและรองเลขาธิการ มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นางสาวกัลยารุ่งวิจิตรชัย สส.สระบุรี กลุ่มเกษตรพัฒนาลุ่มน้ำป่าสัก และเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำ ร่วมกันทำพิธีเปิดการใช้คลองส่งน้ำหนองนาคหมู่ 3 ตำบลหนองยาว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีหลังคลองส่งน้ำแห่งนี้ได้ดำเนินการพัฒนาและขุดลอกขึ้นใหม่ เพื่อให้เกิดการไหลของน้ำได้สะดวก และสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้เมื่อถึงฤดูแล้ง โดยใช้เงินงบประมาณกว่า 830,000 บาท จังหวัดสระบุรีจัดประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ปี 2556 ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และเสริมสร้างจิตสำนึกให้เยาวชน ประชาชนได้ทราบถึงแนวทางการลดปริมาณขยะ และนำขยะหรือของเหลือใช้ไปดัดแปลง ให้เกิดประโยชน์ก่อนนำไปกำจัด มีส่วนร่วมแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาขยะมูลฝอย สามารถพัฒนาในเชิงพาณิชย์และเชิงสังคมได้ ผู้ส่งเข้าประกวดเป็นนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป โดยทีมชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนจังหวัดเข้าประกวดระดับประเทศต่อไป สพส.จังหวัดสระบุรีเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติ จัดโครงการฟื้นฟูและพัฒนาสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ณ กองพันทหารม้าที่ 11 รักษาพระองค์ จังหวัดสระบุรี มีนายชโลธร ผาโคตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาล ที่ถือว่าผู้เสพคือผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการบำบัดรักษา โดยใช้หลักสูตรการบำบัดเป็นการผสมผสานแนวคิดทางจิตวิทยา การบำบัดแบบโปรแกรมกาย จิต สังคม และศาสนา โดยมีระยะเวลาในการอบรมครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2556 ถึง 12 กันยายน 2556 ส่วนโครงการผู้ว่าผู้บังคับการตำรวจ เยี่ยมโรงเรียน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี ก็ได้ออกเยี่ยมเยียนนักเรียนและผู้บริหารของโรงเรียน เพื่อชี้แจงนโยบายและรับฟังปัญหาอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายกับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบ ABC สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเอง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของชุมชน และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนเดือนนี้ สัญจรไปที่อำเภอดอนพุธนายชโลธร ผาโคตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ออกพบปะเยี่ยมเยียนประชาชน รับทราบปัญหา ความเดือดร้อน และความต้องการของชาวบ้าน พร้อมบริการต่างๆของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนออกให้บริการ เพื่อดูแลปัญหาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน และนำนโยบายของรัฐบาลลงสู่พื้นที่ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวสระบุรีให้ดีขึ้น
ติดตามกิจกรรมและความเคลื่อนไหวต่างๆในจังหวัดสระบุรีได้เพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.prsaraburi.com นิพนธ์จันดีรวบรวมเรียบเรียงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต